เรื่องนี้สายแซบต้องฟังนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารแซบแซบ มีเนื้อดิบๆจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว รสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดนี่แหละนะคะ สายแซบทั้งหลายถูกใจนักหนากับรสชาตินี้ อาหารนี้ชื่อเมนูนี้ว่า ซอยจุ ซอยจุหนึ่งจานเนี่ยมีอันตรายหมายถึงชีวิตเลยนะคะ วันนี้โอป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เพราะว่าในช่วงนี้เราจะเห็นคนมาชวนชิมซอยจุกันเยอะมาก แล้วก็โพสต์ภาพออกมามันอุ้ยมันดูน่ากินทีเดียวนะคะ มีผักสด มีแจ่ว แล้วก็มีเนื้อดิบๆเนี่ยมาจิ้มกันเป็นที่เอิกกระเริก มันมีอะไรอยู่ในซอยจุหนึ่งจาน มันมีเชื้ออีโคไล ซึ่งเชื้อนี้เป็นเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหาร ก่อให้เกิดอาการปวดท้องเป็นตะคริว แล้วก็ถ่ายปนเลือดค่ะ นำไปสู่ภาวะไตวายได้ เชื้อต่อไปคือเชื้อแคมไพโลแบคเตอร์ เชื้อนี้นะคะอาการมันก็คือลำไส้อักเสบ ท้องเสียปวดท้อง มีไข้ถ่ายเป็นเลือดด้วยเหมือนกัน และนำไปสู่อาการอย่างนี้ได้ด้วยนั่นก็คือถ้าภูมิคุ้มกันอ่อนแอ มันมีโรคอื่นมาแทรกซ้อนได้อันตรายนะคะ ต่อไปคือเชื้ออะไร ต่อไปคือเชื้อซาลโมเนลลา เชื้อนี้ก็เป็นเชื้อเป็นโรคในระบบทางเดินอาหารเหมือนกัน อาเจียนท้องร่วง อันตรายของมันก็คือถ้าท้องเสียนานถึงแปด แปดถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงมันอันตรายแน่นอนนะคะ ท้องเสียมันอันตรายแน่ๆอยู่แล้ว และยิ่งในระยะเวลายาวนานเนี่ยยิ่งก่อให้เกิดอันตรายมากขึ้นต่อร่างกายของคนคนนั้นนะคะ ต่อไปคือโรคแอนแทรกซ์ อันนี้เราเคยได้ยินมานานแล้วทีเดียว เรื่องนี้โรคนี้อาการมันก็คืออาเจียนเป็นเลือด ถ่ายท้องรุนแรง แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือด ความอันตรายของมันก็คือเสียชีวิตได้ และสุดท้ายเชื้อนี้น่ากลัวมากที่สุด เพราะอันตรายของมันก็คือเสียชีวิตแน่นอน ซอยจุหนึ่งจานมันอาจจะมีโรคเชื้อโรคนี้พิษสุนัขบ้า โรคพิษสุนัขบ้าอาการของมันก็คือมีไข้นะคะ กลืนลำบากกลัวน้ำชักเป็นอัมพาต และคุณหมอก็ออกมาเตือนนะคะว่าเสียชีวิตแน่นอน ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายแซบทั้งหลาย จริงๆแล้วมันมีความแซบหลากหลายที่มันไม่เป็นอันตรายมากนัก แต่จะว่าไปนะคะความเผ็ด ร้อนเนี่ยมันก็อันตรายตั้งแต่เข้าไปในปากมาเรื่อยนะคะ ตามทางของมันเรื่อยๆเลย ฝรั่งเขาบอกว่ากินอะไรก็เป็นอย่างนั้น ก็แน่ๆเลย กินเชื้อโรคเข้าไปได้รับผลจากเชื้อโรคแน่นอนค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซอยจุหนึ่งจาน อาจจะนำไปสู่ความสูญเสียครั้งใหญ่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามาระวังไว้ว่าช่วงนี้เป็นอากาศช่วงอากาศร้อนด้วยนะคะ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากทางเดินอาหาร ระบบทางเดินอาหารเนี่ยมันก็เยอะแยะมากขึ้น เพราะฉะนั้นดูแลระมัดระวังตัวเองค่ะ